กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบผม Shades SPD นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Speeddrifter กันนะครับ แล้ววันนี้จะมารีวิวนะสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยง Spinnis นะครับ Speed Speediness Speed Speediness อะไรวะ Speediness เออนะฮะสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง Speed Pass ซีซั่นนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยถามว่าดีไหมนะครับ เราต้องมาดูซีกันนะครับก็สกิลที่สองนะครับเมื่อใช้สคูปปี้จอมแสบนะครับมีโอกาสได้รับคูปปี้อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในทุกตามีโอกาสซ้อนทับกันได้ถึง สี่ ครั้งนะครับส่วนสกิล Racing นะครับเมื่อใช้ Fly Boost นะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ความเร็วสูงสุดนะครับบวก สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็ยากอยู่นะที่จะบวกนะครับแต่ว่าในรูปแบบสายประหยัดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ มาเรามาเล่นด่านนี้กันนะฮะ Winter Ancient นะครับก็ Flying Landing ก็เยอะอยู่นะครับ รถที่ใช้นะครับก็ไม่ใช่สายประหยัดนะ <laughs> ไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปครับ Flying ไม่ติดนะฮะ Flying สกิลติดนะครับบวกสามกิโลเมตร Flying Flying ครับ วะ Flying ครับ ติดติดบ่อยอยู่นะ ติดบ่อยอยู่ Flying Flying ครับสวย วะ Flying ถือว่าติดติดบ่อยอยู่นะ อะ มันก็ติดบ่อยอยู่นะครับ มา ด่านนี้ก็ flying เยอะเหลือเกิน อย่าตกนะอย่าตก โอ้โห ไปครับ อ่ะว้า กดกดกดลีไม่ติด โอ้โหโอ้โห วะ โอ้โหโอ้โห มา ด่านนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไปครับ ไปโอ้โหโคตรแรง คือผมเพิ่งเคยเล่นด่านนี้นะไอใช้รถคันเนี้ย ดูดิ เว้ย เผลอกดดิฟนะครับ แต่ว่าก็เร็วอยู่นะ ไม่ใช่เร็วที่อะไรนะ เร็วเพราะรถ <laughs> เดี๋ยวเราลองใช้รถคันอื่นดูนะ มา ด่านนี้ บอกเลยว่า โคตรยาก skill ติดแล้วครับ โอ้ย skill ติดรัวๆเลย วะ โอ้ยเวลาเร็วอยู่นะ ไม่ได้เล่นนานนะครับด่านนี้ สองหนึ่ง สองสอง ถือว่าดี ถือว่าดี ถ้าเกิดว่าคนอื่นเล่นมันก็น่าจะ มา เฮ้ย ด่านนี้ออกตัวเร็ว วะ วะ ออกไป โอ้ย รถเราแรงกว่าครับ โอ้โหโหโห ไป โอ้ย เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วก็สัตว์เลี้ยง Speed Plus ตัวใหม่นี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับสายประหยัดนะครับสายงบน้อยสาย Speed Plus นะครับก็สำหรับนี้ผม Shades SPD นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย